สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผมที่ให้กำลังใจ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวเฮาเนาะครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ให้กำลังใจตาหน่อยกับแพรวาเนาะ ตอนนี้เนเน่กะอาการกะใส่ออกซิเจน เครื่อง อิหยังล่ะ สิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง เครื่องให้เพิ่นหายใจสะดวก เพราะว่าเพิ่นคือหายใจมันหอบแหม คือจั่งมันหอบแหม หมอบอกว่าเพิ่นเป็นปอดอักเสบว่าซั่น แต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ไข้ขึ้นกว่าเก่านิดนึง ก็คอยเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้ถอดออกซิเจนบ่ ออกซิเจนแบบอิหยังล่ะ ตาหน่อยก็ฟังแม่เพิ่นเว้าก็คือออกซิเจนให้เพิ่นหายใจสะดวก ขับเสลดอิหยังเพิ่นน่ะแหม ก็ สิโตนลูก เวลากินข้าวกินหยังแกก็กินลำบาก เพราะว่ามันมีสายดัง สายยางอยู่จมูกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิโตนแก แต่ว่ากินข้าวก็กินได้ครับผม กินได้ปกติของเพิ่น กินขนม กินนม กินหยังเพิ่นก็กินได้ตามปกติของเพิ่น แล้วก็เล่น เล่นก็ถ้ามีเอื้อยมีหยังไปเยี่ยมจั่งซี้ จั่งป้านวล น้องบี เอื้อยเพิ่น น้องพิมพ์ น้องมายไปเยี่ยมเพิ่นก็เล่นครับผม เพิ่นก็เล่นนำ แต่ว่าถ้าบ่มีคนเพิ่นก็อาจสิรำคาญ รำคาญสายเนาะ ก็สิหงุดหงิดเป็นธรรมดา ก็สิงอแงนิดนึง ก็เข้าใจเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็อาจสิรำคาญ รำคาญนี่แหม แต่ว่ามันก็ต้องใส่ เวลาพ่นยาพ่นหยังเพิ่นก็มีไห้ ฮ้องไห้แหน่ แต่ว่ากินยากินหยังก็กินได้ง่าย บ่คือแต่ก่อนครับผม แต่ก่อน อู้ย กินยายากแฮงพี่น้อง ส่วนจิตใจแม่เพิ่นก็ให้กำลังใจแม่เพิ่น จั่งตาหน่อยไปจั่งซี้ ตาหน่อยก็ให้กำลังใจเพิ่น แต่ว่าตาหน่อยก็อยู่นำตลอดล่ะครับผม อันนี้ตาหน่อยก็ไปเอา มาตอนเช้าก็เอาเสื้อผ้าที่เพิ่นใส่ก็เอามา แล้วก็เอาชุดใหม่ไปให้แม่เพิ่น แล้วก็มาเบิ่งเฮือนนำเนาะพี่น้อง มาทำความสะอาด มาเบิ่งบ้านนำ จักหน่อยกะสิไปส่งห่อข้าวแม่เพิ่น สิไปเปลี่ยนเพิ่น ให้เพิ่นรีแลกซ์ ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำ แต่ว่าส่วนมากแพรวาก็บ่ค่อยกินหยังดอก ก็บอกเพิ่นกินข้าวกินน้ำ ก็ให้กำลังใจเพิ่น ก็บอกเพิ่นว่า อยู่กับหมอแล้ว จักสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง ตาหน่อยก็คือว่าล่ะเนาะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ห่วงลูก ก็อยากให้ลูกออกโรงพยาบาลเร็วๆ มาเล่นมาหยัง มัน ทุกมื้อนี้มันก็กำลังใจ เฮาก็ต้องเข้มแข็งทั้งพ่อทั้งแม่ เพราะว่าถ้าอ่อนแอ มันก็สิท้อทั้งลูกเนาะ เด็กน้อยแกก็สิบ่ฮู้หยังดอก แต่เฮาก็ต้องให้กำลังใจแกนำ ให้กำลังใจแม่นำ เพราะว่าแพรวาก็ต้อง แพรวาสิอยู่กับเนเน่ตลอดเลย จั่งตาหน่อยยังว่าออกมาซื้อกับข้าวกับน้ำ เพิ่นสิไห้ ยามเพิ่นไห้หา เพิ่นก็สิหาแต่แม่นั่นนะ กับพ่อเพิ่นก็สิบ่เท่าใด สายใยความผูกพันเนาะ แต่ว่าก็ตาหน่อยก็ให้กำลังใจแม่เพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าแม่เพิ่น เพิ่นก็คิดหลาย ก็บอกเพิ่น ให้กำลังใจเพิ่น จักสิเว้าจั่งใดพี่น้อง ตาหน่อยก็เว้าบ่เป็น <coughs> เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าคุณหมอเห็นว่าอาการดีขึ้น อาการดีขึ้นแล้วเพิ่นก็สิถอดออกซิเจนหม่องนี้ออกให้ แล้วก็สิพ่นยาซื่อๆ ตามอันนั้นเพิ่นละเนาะ แต่ว่าตาหน่อยเบิ่งแล้ว เหลียวเบิ่งแล้ว อาการเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่ เพราะว่าเพิ่นหายใจสะดวกเนาะ แต่ว่าก็ต้องรอหมอ รอหมอใหญ่ รอหมอ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับหมอหมดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาไปรักษาแล้ว เพิ่นก็ต้องเฮ็ดเต็มที่ เพิ่นก็ต้องเฮ็ดตามวิชาเพิ่นนั่นละ หลักการอิหยังการแพทย์เพิ่นล่ะเนาะ เฮาก็บ่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ แต่ว่าก็สอบถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใด อาการดีขึ้นบ่หมอ ไข้บ่ แต่ว่าไข้นี่บ่มีไข้ครับผม บ่มี ดี บ่มีไข้ บ่มีไข้ หนึ่ง บ่มีไข้ครับผม มีแต่ระบบหายใจ ระบบหายใจอย่างเดียว ครับ ใส่ออกซิเจน ออกซิเจนที่ใส่ดังเนาะ แล้วก็พ่นยา พ่นยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ใส่น้ำเกลือ ก็กินยาธรรมดา กินยาที่หมอจัดให้มาให้นั่นแหละครับผม นี่ก็เว้า แกก็เว้า เว้าเล่นเว้าหยัง ลุกขึ้นนั่งขึ้นหยังกับแม่กับหยังตามปกติเพิ่นล่ะ แต่ว่าก็สิหงุดหงิดแหน่ สายนั่น รำคาญสายมั้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายที่ส่งกำลังใจให้ทั้งตาหน่อย ให้ทั้งเนเน่ ให้ทั้งแม่เพิ่น ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณในน้ำใจ ขอบคุณในความห่วงใย บ่ว่าสิพี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นทางญาติๆ พี่ๆ น้องๆ ป้านวล ปู่ย่า น้องบี ลูกๆ หลานๆ เนาะพี่น้อง ที่ส่งกำลังใจไป ที่ไปเยี่ยมไปยาม จั่งป้านวลก็ไปซุมื้อครับผม ไปมื้อละสองรอบ ไปเล่นนำหลานจั่งซี้ เพิ่นย้านหลานเพิ่นเหงา เพิ่นก็ไป น้องบีแกขายของแล้ว เมื่อวานนี้แกก็ไปสองรอบ ก่อนแกไปขายของ แกก็ไปกับป้านวล กับหลาน กับน้องพิมพ์ ไปเล่นนำน้องก่อน กลับมาเพิ่นก็มาขายของ ครับ คือว่าล่ะเนาะ ย่าก็ไป แต่ว่าผู้เฒ่าก็บ่อยากให้ขี่มอไซค์ ลางเทื่อเพิ่น น้องต่อหยุดจั่งซี้ เพิ่นก็จั่งได้ขี่รถใหญ่ไป ถ้านั่น ป้านวลกับน้องบีกับอันนี้ เพิ่นก็สิขี่มอไซค์ไปแหม มันจั่งเร็วนะ แม่บีเพิ่นขายของแล้วจั่งซี้เพิ่นก็ไป เนาะพี่น้อง ตาหน่อยสิออกมาอาบน้ำ เดี๋ยวจั่งสิเข้าไปใหม่ แต่ว่าตอนตาหน่อยออกมาเพิ่นก็เยี่ยว <laughs> แม่เพิ่นปลุกเยี่ยว แล้วก็เช็ดโต เช็ดหน้า เช็ดตา เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดโรงพยาบาลให้เพิ่น เปลี่ยนชุดใหม่นะ ตอนตาหน่อยออกมาแม่เพิ่นก็ให้แม่เพิ่นไปอาบน้ำตอนเช้า เดี๋ยวตาหน่อยก็สิเอาชุดใหม่ ชุดของแม่เพิ่นไปให้เพิ่นเปลี่ยนยามมื้อแลง ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผม มันตื้นตัน มันเว้าบ่ออกเนาะ ที่ให้กำลังใจกัน ขอบคุณครับ ไปก่อน ฝนมันตกพี่น้อง ฝนมันตก ตาหน่อยก็เลยว่า แวะเข้ามาเว้าจา ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวก็ออกไปบ้านครับผม ตอนนี้ฝนมันตกอยู่ ตาหน่อยขี่ผ่าฝนมาเลย แต่มันก็รินๆ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มปรอยๆมาแล้ว ไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ